เปิด หก ละครจากช่อง สาม ที่ถูกซื้อลิขสิทธิ์ ตลาดต่างประเทศไม่ยั้งจับมือ ไอ อี Entertainment ขายลิขสิทธิ์คอนเทนต์ละครช่อง สาม และ บี อี ซี Studio ไปทั่วโลก ประเดิมปี สองพันยี่สิบสาม จัดทัพละครไทย เจ็ด เรื่อง เปิดตลาดละครในไต้หวันและ ยี่สิบ ประเทศในแอฟริกา บี อี ซี World รับปี สองพันยี่สิบสาม ของช่อง สาม และ บี อี ซี Studio ไปทั่วโลก นายสุรินทร์ กฤตยาพงษ์พันธ์ กรรมการผู้อำนวยการสายธุรกิจโทรทัศน์ บริษัท บี อี ซี World จำกัดมหาชน เปิดเผยว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายได้จากการตลาดต่างประเทศมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง จากการขายลิขสิทธิ์ละครของช่อง สาม ไปมากกว่า หกพันสองร้อย ชั่วโมง เพื่อออกอากาศในเอเชียละตินอเมริกา และล่าสุดที่แอฟริกา โดยเฉพาะตลาดเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เติบโตดีกว่าที่คาดหวังไว้ว่า บี อี ซี World คาดหวังการเปิดตลาดในต่างประเทศใหม่ๆต่อไป ผ่านการร่วมมือกับ ไอ อี Entertainment ซึ่งเคยทำสถิติในการจำหน่ายลิขสิทธิ์ละครไทยไปต่างประเทศใน สี่ ปีที่ผ่านมา ในฐานะตัวแทนของ เจ เค เอ็น Global Group และได้นำละครของช่อง สาม ส่งออกสู่ตลาดต่างประเทศมาแล้วหลายสิบเรื่อง ช่วยส่งละครของช่อง สาม และ บี อี ซี Studio สามารถส่งออกสู่ตลาดต่างประเทศมากขึ้นไปอีก โดย ไอ อี Entertainment จะเป็นคู่ค้าที่สามารถจำหน่ายลิขสิทธิ์นอกประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว นอกจากประเทศกัมพูชา ลาว สหภาพเมียนมา และเวียดนาม ที่ได้รับสิทธิ์ไม่ผูกขาด เทรนด์ความต้องการเสพละครไทยกำลังเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ ในตลาดเอเชียและ ไอ อี Entertainment จะทำให้ละครไทยได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ในต่างประเทศ ในหลายๆ แพลตฟอร์ม นอกจากจะประสบความสำเร็จในการเปิดดีลแรกออกสู่ตลาดใหม่แล้ว ไอ อี Entertainment ยังเจรจาการขายลิขสิทธิ์ละครใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งพรหมลิขิต Love Destiny ทู หมอหลวง Royal Doctor มาตาลดา To the Moon and Back จนกว่าจะได้รักกัน Love at First Night สืบลับหมอระบาด Doctor Detective และเกมรักทรยศ The Betrayal ไปต่างประเทศ นอกจากจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับ บี อี ซี World แล้ว ยังเป็นการทำให้ละครของไทยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกอีกด้วย